Preview.
สวัสดีครับมาพบกับจอจี้ในวันจันทร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีนักลงทุนที่ติดตามในช่องของจอจี้อยู่นะครับเมื่อวานก็ผลงานของจอจี้ก็ดูไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังมีที่เข้ามาอยู่นะครับเข้าวินแบบเต็มๆเลยนะครับในช่องของจอจี้ใน YouTube นะครับอย่างเช่นคู่สตุตการ์ดนะครับสตุตการ์ดก็เอาชนะไมมาสามประตูต่อหนึ่งนะครับอิ่มอร่อยกันไปละครับมายอก้านะครับชนะราโยสองประตูหนึ่งก็อิ่มอร่อยกันไปอีกหนึ่งคู่นะครับส่วนคู่ วี ไอ พี นะครับก็จอร์จี้ก็ให้ไปที่เกนาดาครับก็เสมอกับบาร์เซโลนาไปสามประตูต่อสามนะครับคู่นี้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วครับเพราะอัตราต่อรองมันเยอะเหลือเกินนะครับก็อิ่มอร่อยนะครับเต็มๆนะครับสามคู่นะครับ วี ไอ พี อยู่ที่เกนาดาก็ยินดีด้วยครับกับคนที่อยู่ในส่วนของ วี ไอ พี นะครับเอาละครับเรามาดูบอลวันนี้กันดีกว่านะครับมันเป็นวันจันทร์แหละครับในวันนี้นะครับบอลก็น้อยเหลือเกินนะครับจอร์จี้ก็เลยคัดแต่ลีกดังๆมานะครับมีคู่เตะอยู่ในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับคริสตัลพาเลซพบกับเชลซีนะครับกัลโช่ซีเรียอายูเวนตุสพบกับอูดิเนเซ่นะครับลาลิก้าสเปนนะครับอัลมาเรียพบกับบิลเบานะครับก่อนจะไปรับชมและรับฟังทัศนะและบทวิเคราะห์ของจอร์จี้ในวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยนะครับช่วยกันหน่อยนะครับส่วนข้อบอลแบบ วี ไอ พี นะครับแบบเกนาดาเมื่อวานก็ add ไลน์เข้ามาที่ แอท เจ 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 ห้า ห้า แอท เจ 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 ห้า ห้า แอท เจ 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 ห้า ห้า อย่าลืม add นะครับเอาละครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับไปครับคู่แรกเรามาพบกับพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซพบกับเชลซีนะครับคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลาตีสามนะครับอัตราต่อรองเชลซีต่อไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับคริสตัลพาเลซอยู่ในอันดับ สิบสี่ นะครับแข่งไปแล้ว ยี่สิบสาม นัดชนะ หก เสมอ หก แพ้ สิบเอ็ด มี ยี่สิบสี่ คะแนนนะครับส่วนเชลซีนะครับอยู่ในอันดับ สิบเอ็ด นะครับแข่งไปแล้ว ยี่สิบสาม นัดชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ สิบ มี สามสิบเอ็ด คะแนนนะครับเรามาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับห้านัดหลังสุดเป็นทางด้านของเชลซีชนะมารวดเลยทีเดียวนะครับในนัดล่าสุดเชลซีก็ชนะคริสตัลพาเลซสองประตูต่อหนึ่งนะครับย้อนหลังไปถึงสิบนัดคริสตัลพาเลซก็ไม่เคยชนะเชลซีเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับเรามาดูฟอร์มของคริสตัลพาเลซห้านัดหลังสุดนะครับดูเละเทะยังไงก็ไม่รู้นะครับแพ้ไปถึงสามนัดนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็โดนไบรตันนะครับถล่มไปในเกมเยือนของพวกเขาละครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับชนะเชฟยูแบบเฉียดฉิวนะครับสามประตูต่อสองในเกมเหย้านะครับส่วนเชลซีนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็เอาชนะทีมหัวตารางอย่างแอสตันวิลล่ามาได้สามประตูต่อหนึ่งในเกมเยือนละครับเกมเหย้าแพ้กับวูฟสี่ประตูต่อสองนะครับคริสตัลพาเลซฟอร์มเกมเหย้าของพวกเขานะครับสามนัดที่ผ่านมาชนะสองเสมอหนึ่งนะครับเชลซีฟอร์มเกมเยือนสามนัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอสองนะครับความพร้อมของคริสตัลพาเลซในวันนี้นะครับจะไม่มีชื่อของชิคดูคูเร่นะครับอเบริชีเอเช่นะครับมิเชลโอลิเซ่เยชูลุนรักซักยี่นะครับร็อบโฮดิ้งมากูเกฮีนะครับ ก็มีตัวสำคัญสำคัญอยู่ สอง คนเท่านั้นนะครับคริสตัลพาเลซก็คือมาร์คกูเกฮีกับอาเบริชีเอเช่นะครับที่ลงบ่อยๆ แล้วก็ทำประตูได้ด้วยนะครับเป็นตัวหลักของคริสตัลพาเลซก็มีปัญหาอยู่ สอง จุดเท่านั้นนะครับก็น่าจะมีตัวตายตัวแทนอยู่แล้วครับคริสตัลพาเลซมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยมีดีนเฮนเดอร์สันเป็นผู้รักษาประตูนะครับดาเนียลมุนยอสโยคิมเอนเดอร์เซนคริสโตเฟอร์ริชาร์ดนะครับไทริกมิเชลวิลฮิลนะครับอดัมวาตันเจฟเฟอร์สันเลอมาชองฟิลิปมาเตต้านะครับจอร์แดนอายิวเจฟฟรีย์ชุบนะครับส่วนทางด้านของเชลซีนะครับก็มีเกมกลางสัปดาห์มาแล้วครับผ่านเกมกลางสัปดาห์เป็น เอฟ เอ ครับรอบ replay นะครับความพร้อมของลูกทีมในวันนี้นะครับไม่สามารถใช้งานของโรเบิร์ตซานเชสเจมส์ริสมาร์กูกูเรย่านะครับเวสลีย์โฟฟาน่าโทเวอร์เซลิบาเลวีโควิลนะครับโรเมโลลาเวียเวสลีย์โอกูอูโกชุกบูนะครับแปดแข้งที่เลี้ยงอยู่แล้วละครับโอ้โหหนักเลยทีเดียวนะครับก็มีตัวที่ได้ลงบ้างนะครับก็หนักสำคัญสำคัญอย่างเลวีโควิลนะครับโรเบิร์ตซานเชสนะครับที่เป็นตัวหลักๆในฤดูกาลนี้แหละครับนอกนั้นก็ไม่ค่อยได้ลงเลยนะครับเจ็บมายาวเลยทีเดียวเชลซีมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีเยเย่เปโตรวิชเป็นผู้รักษาประตูนะครับมาโลกุสโตนะครับเอ็กเซลดิซาซีเบอร์นัวบาดิเออาชิเล่นะครับเบนชิตเวลมอยเซสไซเซโดนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสโนนีมาดูเอเก้นะครับคอเนอร์กาลาเกอร์นิโคลัสแจ็กสันโคพาเมอร์นะครับวันนี้ก็เป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับทีมเชลซีนะครับดูภาษีดีกว่าหน่อยๆนะครับนอ ก็ชื่อชั้นก็ดีกว่าแล้วครับคู่นี้ก็ดูวิเคราะห์ยากกันพอสมควรนะครับเพราะคริสตัลพาเลซเกมในบ้านของพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับเล่นได้ดีมากเลยนะครับฟอร์มเกมเยือนของเชลซีก็ไม่คงเส้นคงวานะครับก็ถือว่าสวนทางกันเลยทีเดียวกับสถิติที่พวกเขาเนี่ยเข็นคริสตัลพาเลซมาตลอด สามสี่ ปีหลังให้หลังนะครับก็ถือว่าพวกเขาชนะคริสตัลพาเลซมาตลอดนะครับชนะแบบไม่มีเสมอด้วยนะครับชนะแบบชนะรวดเลยทีเดียวนะครับก็กินมาตลอดแล้วครับเชลซีนะครับวันนี้จอร์จี้คิดว่าก็น่าจะเปอร์เซ็นต์เนี่ยออกมาเสมอสูงนะครับเพราะว่าคริสตัลพาเลซในบ้านของพวกเขาถึงแม้ฟอร์มช่วงหลังจะไม่ดีนะครับแต่ในบ้านนี้เด็ดดวงเหลือเกินนะครับจอร์จี้ยังเชื่อมั่นว่าคริสตัลพาเลซในบ้านเนี่ยปราสาทเรือนแก้วเนี่ยน่าจะยันเสมอเชลซีเป็นนัดแรกได้แล้วครับเก็บแต้มจากเชลซีได้นะครับไปที่คริสตัลพาเลซครับคู่ต่อมาเป็นคู่ของยูเวนตุสนะครับพบกับอูดิเนเซ่นะครับคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับอัตราต่อรองยูเวนตุสต่อไปที่ หนึ่งจุดสองห้า แล้วครับเรามาดูตารางคะแนนกันหน่อยนะครับยูเวนตุสนะครับอยู่ในอันดับสองนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบสามนัดชนะสิบหกเสมอห้าแพ้สองนะครับมีห้าสิบสามคะแนนตามจ่าฝูงถึงเจ็ดแต้มนะครับคืออินเตอร์นะครับก็ ช่วงนี้ก็ต้องเร่งฟอร์มหน่อยแล้วครับตามเยอะเหลือเกินนะครับส่วนอูดิเนเซ่นะครับอยู่ในอันดับสิบเจ็ดนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบสามนัดชนะสองเสมอสิบสามแพ้แปดนะครับมีสิบเก้าคะแนนฤดูกาลนี้เน้นไปทางเสมอแล้วครับอูดิเนเซ่นะครับเรามาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับเป็นการเสมอหนึ่งนัดนะครับนอกนั้นยูเวนตุสกินเรียบแบบสกอร์ศูนย์เลยทีเดียวนะครับชนะมาถึงสี่ครั้งนะครับชนะในนัดล่าสุดสามต่อศูนย์ในบ้านของอูดิเนเซ่เลยนะครับยูเวนตุสเนี่ยชนะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ นะครับอูดิเนเซ่เนี่ยยิงยูเวนตุสไม่ได้เลยนะครับเรามาดูฟอร์มของยูเวนตุสห้านัดหลังสุดนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับก็ในนัดล่าสุดก็ ถือว่าตัดแต้มกันไปแบบโดยตรงเลยละครับอันดับหนึ่งกับอันดับสองนะครับยูเวนตุสแพ้อินเตอร์นะครับศูนย์ประตูหนึ่งในเกมเยือนละครับเกมเหย้าเสมอเอมโปลีหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนอูดิเนเซ่นะครับฟอร์มการเล่นของพวกเขาแพ้สามเสมอสองนะครับเสมอมอนซ่าศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเกมล่าสุดแล้วก็แพ้แอตแลนตานะครับศูนย์ประตูต่อสองในเกมเยือนละครับยูเวนตุสฟอร์มเกมเหย้าสามนัดที่ผ่านมานะครับชนะสองเสมอหนึ่งนะครับอูดิเนเซ่ฟอร์มเกมเยือนสามนัดที่ผ่านมาเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับความพร้อมของม้าลายยูเวนตุสในวันนี้นะครับตัวเจ็บยังคงเป็นหน้าเดิมๆนะครับแต่ก็เสียตัวเพิ่มเติมเข้ามาอย่างดูซานวลาโฮวิชนะครับที่เจ็บกล้ามเนื้อในเกมล่าสุดนะครับที่แพ้อินเตอร์มาละครับคนที่ติดโทษแบนอย่างดานิโลแล้วก็นิโคโลฟาเจลลี่พอบ็อกบานะครับก็สองคนหลังเนี่ยเจ็บอยู่นานแล้วนะครับอ่าไม่ขออภัยครับไม่ลงนานแล้วนะครับเนื่องจากไม่ผ่านโดฟแล้วก็เกี่ยวข้องกับการพนันนะครับโดนแบนไปแล้วครับคนที่บาดเจ็บก็เพิ่มเข้ามาอย่างดูซานวลาโฮวิชก็เป็นตัวหลักเลยทีเดียวนะครับยิงไปถึงสิบสองประตูนะครับถือว่าต้องปรับทัพกันพอสมควรแล้วครับยูเวนตุสในวันนี้นะครับมาในระบบสามห้าสองนะครับโดยมีไวเชคเชสนี่เป็นผู้รักษาประตูนะครับเฟเดริโกกัตติบาเมนะครับอเล็กซานโดรอันเดียคัมเบโซนะครับเวสตันแมคเคนนี่นะครับมานูเอลโลคาเตลลี่อาเดียงลาบิโอนะครับฟิลิปคอสติสอาคาดิอุสมิลิกนะครับเฟเดริโกเคียซาส่วนฝั่งทีมเยือนอูดิเนเซ่นะครับวันนี้จะเสียโรเบโตเปเรล่ามิดฟิลด์ตัวเก่งที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามนะครับนอกนั้นตัวเจ็บก็เป็นหน้าเดิมๆไม่ส่งผลกระทบต่อทีมนะครับเพราะว่าไม่ใช่ตัวหลักเลยทีเดียวนะครับอูดิเนเซ่มาในระบบสามห้าสองนะครับโดยมีมาดูก้าโอโคเย่เป็นผู้รักษาประตูนะครับเนฮูเอ็นเปเรสนะครับลาตาโลจานเนตติโทมัสคริสเตนเซนนะครับคิงส์ลีย์เอฮิชิบูเอนะครับซันดี้ลอฟลิสนะครับวาเลสลาซาซามาฟริสนะครับจอร์แดนเซมูราเฟริยองโตแวงนะครับโลเรนโซลูก้ายูเวนตุสนะครับไร้เทียมทานนะครับไม่แพ้ใครมาถึงสิบเจ็ดเกมนะครับติดต่อกันในนัดล่าสุดก็อย่างที่บอกแล้วครับแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านี้ไม่แพ้ใครมาเลยนะครับส่วนทางกับทางอูดิเนเซ่นะครับฤดูกาลนี้ก็เน้นไปทางเสมอแล้วครับชนะเพียงแค่สองนัดเท่านั้นนะครับถือว่าหนักเลยทีเดียวนะครับมาเยือนในวันนี้อูดิเนเซ่ก็ขาดกองกลางตัวหลักไปด้วยนะครับส่วนยูเวนตุส squad ทีมใหญ่น่าจะมีคนทดแทนนะครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านของมาลายูเวนตุสนะครับน่าจะใจจัดใส่เต็มจัดเต็มแน่นอนนะครับเพราะสองนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเนี่ยฟอร์มไม่ดีนะครับไม่ชนะใครเลยนะครับก็ถือว่านัดนี้ก็ได้ได้เร่งฟอร์มกลับมาแล้วครับวันนี้ชนะชนะแน่นอนนะครับแต่มันจะเกินกำแพงหรือไม่นะครับพอหนึ่งหูกลับมาเต็มจอจี้เลือกยูเวนตุสครับคู่ต่อมาเป็นคู่ของเอนมาเรียกับบิลเบานะครับในเกมลาลิก้าคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลาตีสามแล้วครับอัตราต่อรองแอตเลติกบิลเบาต่อไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับเรามาดูตารางคะแนนกันหน่อยนะครับอันมาเรียนะครับโอ้โห อยู่ในอันดับบ๊วยของตารางเลยทีเดียวนะครับฤดูกาลนี้ไม่ชนะใครเลยนะครับแข่งไปแล้ว ยี่สิบสาม นัดเสมอ หก แพ้ สิบเจ็ด นะครับมีอยู่ หก คะแนนเท่านั้นนะครับส่วนบิลเบานะครับอยู่ในอันดับห้านะครับแข่งไปแล้ว ยี่สิบสาม นัดชนะ สิบสาม เสมอ หก แพ้ สี่ มี สี่สิบห้า คะแนนนะครับเรามาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับห้านัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านบิลเบาชนะมารวดเลยทีเดียวนะครับในนัดล่าสุดบิลเบาก็ชนะอัลมาเรียมาสามประตูต่อศูนย์ในบ้านของบิลเบานะครับอัลมาเรียทำได้ดีที่สุดเพียงแค่เสมอบิลเบาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับนอกนั้นโดนเรียบเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้วนะครับฟอร์มของอัลมาเรียนะครับบวยของตารางก็อย่างว่าแหละครับไม่ชนะใครเลยแพ้ถึงสี่นัดเสมอหนึ่งนัดนะครับในนัดล่าสุดแพ้กับบาเลนเซียหนึ่งประตูต่อสองในเกมเยือนแล้วครับแพ้อาราเบสศูนย์ประตูต่อสามในเกมเหย้านะครับแอตแลนติกบิลเบานะครับฟอร์มของพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็ถือว่าชนะทีมแกร่งเลยทีเดียวนะครับอย่างแอตมาดริดนะครับหนึ่งประตูศูนย์ในเกมเยือนนะครับชนะมายองกาสี่ประตูศูนย์ในเกมเหย้านะครับฟอร์มของอัลมาเรียนะครับฟอร์มเกมเหย้าสามนัดที่ผ่านมาเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับส่วนแอตแลนติกบิลเบานะครับฟอร์มเกมเยือนสามนัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับอัลมาเรียนะครับความพร้อมในวันนี้นะครับก็จะไม่มีอิบราฮิมโคเน่นะครับอิบราฮิมาโคเน่แล้วก็หลุยส์โซเลสนะครับที่ติดโทษขออภัยครับบาดเจ็บนะครับมานานแล้วนะครับส่วนเลโอปัปติสเตานะครับก็ติดเพิ่มโทษเพิ่มโทษแบนนะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับขออภัยนะครับนอกนั้นอยู่กันครบแล้วครับอัลมาเรียมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับก็กองหลังเยอะหน่อยแล้วครับโดนไปเยอะนะครับหลุยส์แม็กซิเมียโนนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับมาร์คปูบิวชูมีเซซ่ามอนเตสนะครับชูอเล็กเกนเตเยสนะครับดิออนโลปีเอ็ดการ์กอนซาเลสเซอร์คิโอออริบัสกอนซาโลมาเลโลนะครับลากี้ลาซาลามาซานีนะครับอันโตนิโอโลซาโนนะครับส่วนทางด้านของบิลเบานะครับก็ไม่สามารถใช้งานของนิโก้วิลเลียมนะครับตัวรุกทางฝั่งขวานะครับบาดเจ็บข้อเท้าต้องพักประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับแล้วก็กองหน้าอย่างอเล็กเบเรนกูเอนะครับก็สองตัวหลักเลยทีเดียวนะครับของแอตแลนติกบิลเบานะครับก็ต้องมาดูตัวทดแทนแล้วครับว่าเกมจะเสียสมดุลหรือไม่นะครับบิลเบามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ โดยมีอูไนซิมอนเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ออสการ์ เดอมาโกสนะครับ เดนี่ บีเบียนะครับ ไอตอร์ ไปเรเดส ยูริ บาริซิเช่นะครับ อินยิโก รุย เดอกาลาลัตตานะครับ เบนยติ ปารอส อินยากิ วิลเลียมนะครับ โอฮีฮาน ซานเกต อูไนโกเมสนะครับ กอกา บูรูเซตาอย่างที่บอกแล้วครับ อัลมาเรียน่าจะยอมแล้วนะครับในฤดูกาลนี้นะครับ น่าจะต้องตกลงไปเล่นในลีกต่ำกว่าลาลิก้านะครับ ฤดูกาลนี้ไม่ชนะใครเลย แล้วก็เสมอเพียงแค่หกนัด แล้วก็ได้แค่หกคะแนนเท่านั้นนะครับ ถือว่าหนักเลยทีเดียวนะครับ ฟอร์มช่วงหลังสามนัดก็แพ้รวดนะครับ โดนยิงไม่ต่ำกว่าสองลูกนะครับ ทั้งเหย้าทั้งเยือนแหละครับ วันนี้แอตเลติกบิลเบาต่อไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า จอร์จี้คิดว่าผ่านนะครับ บิลเบาเนี่ยฟอร์มช่วงหลังก็ดูดีมากเลยทีเดียวนะครับ แข็งแกร่งนะครับ มาเยือนนัดนี้ก็น่าจะเก็บชัยได้ครับ ไปที่บิลเบาครับจบการวิเคราะห์บอลกันในวันนี้กันไปแล้วนะครับ เรามาสรุปทัศนะและบทวิเคราะห์ของจอร์จี้สามคู่กันดีกว่านะครับ ในวันนี้นะครับเป็นวันจันทร์นะครับก็บอลเตะน้อยนะครับ คู่แรกคริสตัลพาเลซพบกับเชลซีนะครับ จอร์จี้ให้ไปที่บาเลตครับ เกาโชซีรีอานะครับยูเวนตุสพบกับอูดิเนเซ่ จอร์จี้ให้ไปที่ ยูเวนตุสครับลาลิก้าสเปนนะครับอัลมาเรียพบกับบิลเบานะครับจอร์จี้ให้ไปที่บิลเบาครับก็ชอบก็ตามขัดก็สวนได้เลยนะครับวันนี้มีเพียงสามคู่เท่านั้นนะครับก็ยังไงเสียก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้จอร์จี้หน่อยนะครับเพิ่มยอดวิวให้จอร์จี้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้จอร์จี้ด้วยนะครับส่วนคอบอลแบบ วี ไอ พี นะครับคอบอลเดินทางแบบต่อเนื่องนะครับแอดไลน์มาที่ เอส เจ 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 ห้า ห้า เอส เจ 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 ห้า ห้า เอส เจ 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 ห้า ห้า อย่าลืมแอดนะครับส่วนวันนี้จอร์จี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่านโชคดี